สวัสดีทุกคนวันนี้จะนนาพามาเบิง่งเหดป,ยหปุยมักให้ปุยมักไ้ใส่เองครับอันนี้กระทอนมาได้ครึ่งครึ่งอ่างแล้วเพราะมันเป็นอ่างเก่าที่บริษัทงานก็เ,นเลยเอามาเฮ็ดบอลมักฝุ่นเพื่อไว้ใส่เนาะ ฟุนหรือว่าปุ๋ยก็ได้ฟุนเอื้นฟุน,นน่ะนเนาะอันนี้เราก็จะเอาขีดขีดได้ที่ว่าเขามีจากสวนเราเนาะเอามาใส่กอนอึ่งเขาก็เอาพวกใบหญ้ามีอย่างมาท่อนเป็นห้องพื้นมาเนาะแปลว,ว่าเขาจะเห็ดเป็นสั้นๆนะนะเขาจะเป็นสั้นๆสั้นที่พิสจะเอาเฟืองหรือว่าใบไม้ ใบหญ้าหรือใบเหีิงต่างๆที่ว่าเป็นเศษเศษหญ้าเศษเฟืองเศษย,ยังก็ได้นะทุกคนนะเราจะมาปูพื้นแล้วก็เขาจะเอาฟุลโคอกฟุลโคอกมาหอยหน้าแบบนี้แล้วก็หดน้าแล้วไปนั่นจังนั้นหลังจากนั้นเขาทาว่าเขาใส่ฟุออโลโคอห้อยตะขวดห้อยให้มันทัวปกหน้านี่เฮ็ดคล้ายๆคือฮิตอ่ะขนมแซนด์วิทนะ,ะเรียนว่าแซนด์วิช บบเป็ปนนสันสนนะ้จะว่าห้อยขี่ฟุนน้นหรือว่าฟุนฟ้นฟุ่นคอกบาว่าจะเป็นขี่แบ้ขี่งัวขี่อย่างขี่ซัดต่างๆที่เขาเลียงอย่างหรือว่า,าหาได้ตามตท้องถิ่นเขาก็จะเอามาห้อยหน้ามันนั่นนี่หลังจากห้อยทั่วเมื่อแล้วเขาจะเอาเฟืองลงก่อนเฟืองลงอ,อีกสั้นหนึ่งแล้วก็โดน้ำาคดน้ำแล้วก็เอาฟุ้นคอกลงอีกสั้นหนึ่งเห็ดเป็นสั้นๆไปแล้วเขาก็มัดไว้ หลังจากนั้นละก็มันจะจุลินทรีย์เวลาหฮน้ำเนาะจุลินทรีย์มันจะทํางานาเพื่ออนย่อยสลายพวกเศษเฟืองเนือเศษใบไม้เนี่ยแล้วมันก็จะกลายเป็นฟุ้นเฮาเพื่อจะนําไปใส้ในแปลงส่วนหรือว่าพืชพักเงื่อนขั้วของเฮาเนาะโอเคสวัสดีทุกคน